สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่หลินน้องคูณนะคะ วันนี้มาให้ดูต้นไม้ แต่เราก็เป็นมือใหม่นะคะ ยังไม่รู้ จริงๆแล้วคนก็เรียกว่าฮกหลง ฮกหลง ฮกหลง แต่มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นคล้ายๆกับนารายณ์เรืองภพ อันนี้จริงหรือเปล่า เพื่อนๆช่วย ออกความคิดเห็นหน่อยค่ะ แต่แม่หลินบอกว่าน่าจะเป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ ก้านเขาจะเป็นจุดดำๆ จุดดำๆ จุดดำก้านดำ แล้วก็มีจุดดำ ตอนนี้ก็ นี่ตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าช้างเผือกใบบัว แต่ที่ไหนได้ เขาคือเงาะถอดรูปค่ะ ดีใจมากเลย นี่เขากำลังแตกกอสวยมากเลย ตัวนี้เขาก็คล้ายมากเลย คล้ายไอ้ช้างเผือกใบบัว แต่ไม่ใช่ เขาอยู่ในกอเดียวกัน ฟอร์มกอนะคะ ตัวนี้ ตัวแม่ อันนี้ก็แยกออกมาค่ะ อันนี้ก็เงาะถอดรูป แต่ตามที่ดูศึกษาเขาบอกว่าเงาะถอดรูป ก้านใบก็จะมีสายสะพายค่ะ สายสะพายทั้งข้างหน้าข้างหลัง สายสะพาน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ยาวๆ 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 สายสะพาน เขาเรียกว่าสายสะพาน ทั้งข้างหน้า ทั้งหน้าใบ อันนี้ก็เป็นนารายณ์เรืองภพ ก็จะมีค่ะ อันนี้ใบอ่อนเบบีเขานะคะ อันนี้ใบอ่อนเบบีของนารายณ์เรืองภพ กำลังกัดสี กำลังสวย ใบเขาจะหนา ค่ะตอนนี้กำลังปลูกอันนี้ก็เป็น อาโกนาม่าอาโกอะไรนะเขาเรียก แม่หลินก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่นี่เงาะถอดรูปนี่สวยมากเลย นะคะ มีแมงมากินแมลง เผลอแป๊บเดียว ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แม่หลินด้วยนะคะ มือใหม่ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ